เริ่มต้นไปติดตามความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB จนถึงขณะนี้เองตำรวจยังไม่สามารถสรุปสาเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวได้ครับ
ซึ่งขณะที่ตำรวจที่รับผิดชอบเองตอนนี้นะคะก็บอกว่า รับผิดชอบคดีสจรบอกว่าไม่น่าจะกระทบกับรูปคดีนะคะเนื่องจากว่า SCB เองก็ส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ทั้งหมดแล้วค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบบริเวณชั้น สิบ ฝั่งอาคาร เอ สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อประเมินความเสียหายและสาเหตุที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นห้องถ่ายเอกสารการให้สินเชื่อกู้ซื้อบ้านและที่เก็บเอกสารเข้าสู่ระบบได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนชั้น เก้า และชั้น สิบเอ็ด ได้รับความเสียหายจากน้ำดับเพลิงเบื้องต้นยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นได้ด้านนายวิชิต สุรพงษ์ชัยประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์แถลงว่าห้องเก็บเอกสารดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับคดีสจลเพราะไม่ใช่ห้องเก็บเอกสารสำคัญช่วงเกิดเหตุระบบสปริงเกอร์ทำงานเป็นปกติเพลิงจึงไม่ลุกลามไปชั้น เก้า และชั้น สิบเอ็ด ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะทำให้ธนาคารไทยพาณิชย์สาขารัชดาภิเษกต้องปิดทำการไปก่อนรวมทั้งยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้ส่วนเจ้าหน้าที่อปพรที่เสียชีวิตจะช่วยเหลือเบื้องต้น สองแสน บาทนะครับ ด้านพันตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบปรามที่ดูแลคดีสจลเปิดเผยว่าทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้จัดส่งเอกสารหลักฐานในคดีนี้ตามที่ตำรวจร้องขอมาทั้งหมดแล้วและตำรวจได้นำเอกสารดังกล่าวส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบแล้วเช่นกันดังนั้นจึงไม่กระทบกับคดีสจล ส่วนที่สถาบันนิติเวชวิทยาญาติและเพื่อนร่วมงานไปรับศพนายเดชาด้วงชนะเจ้าหน้าที่อปพรเขตหลักสี่ที่เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจขณะเข้าไปช่วยควบคุมเพลิงบรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกมารดาผู้เสียชีวิตบอกว่าวีรกรรมของลูกจะเป็นที่จดจำของทุกคนและภูมิใจในตัวลูกก่อนจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหลักสี่ครับ